สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขทุกคนเด้อมากินขนมเส้นน้ำกันจ้ะ
อร่อยมาก ชอบมาก
กินน้ำยาป่าจ้ะ น้ำยาป่าเด้อพี่น้อง เปื้อนคาง กินบ่เปื้อนเลย
น้ำบอกกลับมาแล้ว
ไปไหนครับ ซุปเปอร์แมนน้อยสไปเดอร์แมนน้อยครับสไปเดอร์แมนน้อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดียหนูเอาน้ำแข็งให้เป็นแม่ลูก
แก่แล้ว
อือหือชุดเท่ว่ะ ชุดหล่อมากอ่ะ ไม่ฉันชอบอ่ะมันทำอย่างเงี้ยฟู่ฟู่อย่างเงี้ย มันทำดิ
ยิงยิงสไปเดอร์แมน
ฟู่เออปล่อยพลังฟู่ เออ ฟู่เออ
มาจ้าเพื่อนมากินน้ำกันจ้ะ
อืมหนักนะลูก
ตูดไก่มันกรอบมากเลย
ใครมา อืม เสียงนก
ทำไมไม่ได้ขยะ ฮะ แป้งกับขยะ แป้งกับโออิชิ
มาจ้ะ แซ่บ
น้ำเย็นๆไม่ใช่น้ำเนี่ยแป้งดูดิแป้งเด็กแป้งเด็กน้อย
น้ำยาป่าด้วยพี่น้อง กินน้ำยาป่า
นมอะไร
นมสีขาว
เอาทิ้งไปแล้วขวดนั้น
ไม่ได้บอกอะไร ไม่ใช่เหรอ หนู เหนือสี
พี่เดียก็มี
พี่เดียก็มีคนละอันลูก
อยู่ในตู้
อยู่ในตู้พี่เดียเก็บไว้แล้ว
เดี๋ยวเขากิน กินข้าวให้เสร็จก่อน กายไปกินเลย
ไม่ใช่ไหม ดื้อ สีอะไรดื้อ สีอะไรนะสีอะไร สีส้ม คิดถึงแม่ไหมคิดถึงแม่ไหมแม่ออกไปธุระมาคิดถึงแม่จ๋าไหมคิดถึงคิดถึงคิดถึงแม่หรือคิดถึงยายแก้วคิดถึงใคร โอ้คิดถึงยายแก้วโอ้โห ไหนคิดถึงใครนะ โอ้โห
ถึงจะแก้วเหรอ
คิดถึงยายแก้ว
ไม่มีล้อกันเหรอไม่ได้ล้อกัน เนี่ย
แล้วคิดถึงแม่เปล่า ฮะคิดถึงแม่ด้วยเปล่าไม่คิดถึง คิดถึงใคร คิดถึงยายแก้ว แล้วไม่คิดถึงแม่ด้วยล่ะ
อืมเก่งมาก
แอบใครเนี่ย
แต่เยลลี่กัน
เดี๋ยวหาไม่เจอแล้ว
ลี่
เดี๋ยวหาสกายไม่เจอแล้ว
เดี๋ยวหน่อยเยลลี่
นี่ไงห้องหนูอยู่นี่ อ้าวไหนห้องหนูไปไหนแล้วล่ะ นี่ไง คนละอันกัน
แต่อันนี้มันกรอบขึ้นอ่ะ
หืม
อันนี้กรอบขึ้นอ่ะ
อืม
เออ เหมือนต่อ
มาพี่น้องมา
เหมือนกัน
กิน
ค่อยๆกินนะเดี๋ยวขึ้นคอ
น้ำกันยาวๆเลย
ค่อยๆกิน
กินแต่ผักวุ้นไอ้นี่เส้นอยู่นี่
แม่กินดูดิ ไม่กินดูดิ
ไม่กินข้าวอยู่
จ๋า
อืม โยกกินเลยหม่าล่าเนี่ยเยอะเลย ไปไม่หมดต้องเผื่อ
เผ็ดมากไหมหมาล่ะ
เผ็ด ไปลองกินดิ
เฮ้ย
ก็ไปลองกินดิ อย่ามาโวยวายนะ
อะไรอ่ะ
ไม่เผ็ดมากหรอกไปลองกินสิ
ยังไม่กิน ใต้สีฟ้าเหรอ เลือกสีฟ้า เดี๋ยวมา ดูกัน
น้ำยาป่าคือน้ำยาป่าแต่ ใส่น้ำปลาร้าอย่างเดียวมั้งดูแล้ว ไม่เห็นมีปลาทูไม่เห็นมีอะไร
แต่ลูกบอลลืมเก็บขึ้นมาหนูเก็บก่อนนะ หนูไปเก็บบอลก่อนนะ
ไม่ได้เฮ็ดเองจากพี่น้อง ยายแก้วซื้อเพิ่นมา
เดี๋ยวเก็บแล้วก็ขึ้นมาเลยมืดแล้ว
ว่าคืออยากกิน
ลูกบอลหนูพี่เบียร์ไปเก็บให้อยู่เปล่า
บอลน้องเลยนะ
นี่บอลหนูอยู่นี่ลูก นายบอลหนูอยู่นี่ลูก อุ๊ย นี่ โอ้กระโดดหน้าเลย เขี่ยรองเท้าหลบๆหน่อยไป
แม่ตกใจ
ครับ เออโต๊ะใส่ตูดมาเลย ครับ
ไม่รู้ ไม่มีอะไรนะ พี่เดียกินเส้นหมี่อ่ะ
อ๋อ นี่ไงหนูกินไม่ได้เส้นหมี่ของหนูอะ พี่เดียกินไปแล้วเหยียบเลย
มันหกนิดนึง
เหยียบเลย โอ้
กินไม่หมดเก็บไว้นะ ไม่หมดเก็บไว้ เอาน้ำหน่อยนะ เอากินน้ำหน่อย
กินไหมหอยอ่ะ กินไม่ได้แล้วใส่พริกไปแล้ว เอ้ยนี่เหมือนข้าวนะเนี่ยมันคิดว่าเป็นอะไร มันจะอ้วก มันคือข้าวมันคืออาหาร
สวัสดีจ้าไปกันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อจ้า
ไว้ห้ามหกนะ หกไม่กินนะ
ช่องแก้วตาพากิน Channel ขอบปุ่น
ครับ
เห็นคลิปเจ๊แก้วก็เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ
แกยังไง ไปทำไม มีส้มจิ้ม
รักพี่เดียไหมสกาย รักพี่เดียเปล่า มันจะหกนะมันเละอ่ะ
มันจะไม่แก่มาก
หืม
มันจะไม่แก่มากเนี่ย ของพี่เดียมั่งเนี่ย
รักพี่เดียมากเหรอ
มันจะไม่แก่มาก
พี่เดียมาก
ดูทำหน้าทำหน้าไหนทำหน้ามาทำให้ยายดูดิ
แต่บ้องหู
มาทำหน้าไงทำหน้าไง
จำแม่
รักพี่เดียมาก แต่บ้องหูพี่เดียประจำ
จำแม่ น้ำดึงผม
รักพี่เดียไหมลูก รักไหม
เยลลี่เละ
แต่ทำตาเหลือกข้างบนนะรัก ทำหน้าทำหน้า
เอาเถอะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย